สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับตอนนี้เรายังอยู่ในค่ายของ Pragmatic นะ เกมนี้มีชื่อว่า Monkey King Rush ครับก็น่าจะแนวสุก้ารัตนะใครเบื่อเกมลูกอมเนี่ยลองสลับมาเกมนี้ดูได้นะ เอาจัดทุนมา ห้าพัน ครับคนจริงซื้อไปเลยดีกว่าครับผมมาลุยไม้แรกได้มาสามตัว scatter ครับสิบหมุนคุณชนะรางวัลไป ชนะจริงหรือเปล่า มา ลิงจักจัก รักจริงๆ เราว่าจะแดกจักจัก ดูหน่อยครับ ไปเกมนี้ดูเหมือนน่าจะเป็นซูก้ารัดไหมทุกคนครับ ตัว combo ของมันน่าจะมีห้าตัวนะ ดูอีกทีครับโอ้ย ห้าตัวขั้นต่ำหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ
我的力量。
หกตัว อืม ซูก้ารัดนี้ผมจำไม่ได้ว่า ห้าตัวหรือหกตัวนะอ่า ตามระบบครับ หมายเลขโดนไปนะครับได้มาเจ็ดสิบซื้อมาหนึ่งพัน ไอ้เข้าแก๊ปพอเลยครับ หมุนหน้าเกมก่อนแล้วกัน พักสักนิดนึง กดต่อมีระยำแน่นอนนะ ไม่น่าจะเหลือนะทรงนี้ครับท่านผู้ชม อืม ดีนะเหลือทุนเอาไว้ฟาดต่อไม้ต่อไปครับ ทิ้งระยะเกลือแล้วก็ซัดอีกรอบหนึ่งนะ หรือว่าไม้สองพันดี เออเอาเป็นไม้ไม้พันหนึ่งก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมครับ แต่ซื้อไม้สองพันเลยเนี่ยกลัว กลัวจะโดนอีกไม้หนึ่งนะเพราะว่ามีสิทธิ์สูงครับที่เราจะโดนเอ้ยแล้วมันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยลิงหลอกเจ้าเฮ้ย แม่นแม่นหน่อย แม่นแม่นกดแม่นแม่นหน่อยดิเออ เฮ้ยบางทีก็ไม่รู้เป็นอะไรนะแพงติ ขนาดกดฟีเจอร์ตรงที่ถูกแล้วนะว่ายืนยันซื้อครับ ต้องกดไม่ได้นะงง ไปโอ้โหสองตัว scatter เมื่อกี้เกือบได้ฟรีในฟรีฮะ ต้องเสียดาย ยังไงไม้นี้ยังนิ่งๆ โอ้โหภาพความทรงจำเดิมๆมาเลยว่าเหมือนไม้แรกเปียบอะ เอาแล้วไง
来电。
ไอ้จะโดน เฮ้ยได้ลุ้นอยู่ครับ ใครบอกว่าเปิดก่อนได้ปูดนะปูดจริงๆด้วย อืมโคตรแม่น คัมภีร์มา สวยครับอ่า ลงมาต่อกระบองโอ้โหขัดกระบองอีกหนึ่งนะเมื่อกี้ได้ของห้าคอมโบสวยเลยอะ โอ้เสียดาย โดนอีกแล้ว มันมาอีกแล้วไปทิ้งระยะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะโอ้ บางทีลิ้นไก่ก็สั้นนะท่านผู้ชม
我的力量。
ไป ก่อนที่มันจะระยำ
零走遍。
หน้าเกมก็ไม่ต่างกันนะดูดิ คล้ายๆกันเปรียบเลยก็ยังดูนิ่งๆนะหน้าเกมฮะ เออ ว่าจะเล่นหน้าเกมดูแล้วน่าจะไม่ไหวจริงๆครับ แต่เรามาเวซื้อแหลกซะแล้วสิ ไปต่อแล้วกันครับมารอบนี้ซื้อ สองพัน ครับ อย่างน้อยเราก็เหลือห้าร้อย ห้าร้อยเอาไว้แก้เกมแล้วกันครับผมลุย เหมือนเดิมครับสิบหมุน สิบหมุนไม่เปลี่ยนแปลง เฮ้ยรอบนี้คอมโบมาได้ตั้งแต่แรกๆครับ ที่ผมซื้อไม้ สองพัน เนี่ยก็เพราะว่าดูว่าเรือ bet สิบมันไม่ขยับเลยนะท่านผู้ชมครับเกลือโคตรๆเนี่ย
我的力量。
มันเลยย้ายมา bet ยี่สิบครับถึงว่ามันจะซื้อแพงกว่าก็ตามแล้วก็เสี่ยงกว่านะครับ เฮ้ยยังพอได้ลุ้นครับ bet ยี่สิบมาว่ะ นี่ครับ อย่างน้อย ถ้ามีกระบองเข้ามาเยอะๆน่าจะแตกหนักอยู่ครับ ดูหน่อยแล้วกันตอนนี้แผงตัวคูณเราโคตรเยอะโอ้โหแล้วฟรีในฟรีมา สวยงามครับ มา นี่ไง เราต้อง move on ครับบางทีเราจะย้ำ bet สิบไม่ได้นะ มา bet ยี่สิบดีขึ้นเยอะเลยครับดูดิ
精神高于八戒。
อืม ได้อยู่น้ำเต้ามาโอ้ยมันขัดคอมโบเมื่อกี้ฮะ แถวซ้าย แถวกลางก็มีครับคือเล่นง่ายจะจัดแล้วอ่ะหน้าเกมตอนนี้ของผมนะ อัมพีมาเออสวยครับโบกเขาให้คูณหกสิบสอง ดอกแรกช็อตแรกครับ อืมโคตรเข้มบอกเลยไม้นี้โคตรเข้มครับท่านผู้ชมนะ สามพันเจ็ด พอไม่พอ ผมว่าผมไม่พอว่ะ มันต้องเยอะกว่านี้มันต้องกำไรมากกว่านี้วะ นี่ได้ลูกท้อครับคูณสิบสองมาอีกสองร้อยสิบ ปีนี้ฟรีมาอีกโบ๊ะหนึ่งอีกโบ๊ะหนึ่งเกมลากยาวไป ยาวไปหน่อย โอ้หายยาวอะ ไม่ใช่ลากยาวนะหายยาวเลย เสียดายเสียดายมันไม่คอมโบต่อครับสี่พันหก สี่พันหกมันไม่พอครับเราพกทุนมาห้าพันมันต้องบวกมากกว่านี้เด้ นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแพ็กมาติกเขาจริงๆนะ ไปทุกเกมคือได้ดีทุกเกมครับ แต่ในใจคิดอยู่แล้วว่าวันนี้อาจจะโดน เกือบหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่าต้องลุ้นครับจังหวะนี้ไม้สี่พันมา เอาหน่อยครับ ลูกท้อลูกท้อยังไงโอ้โหขัดนิดนึงครับ ชึบ โอ้โหฟรีในฟรีอีกแล้วเมื่อกี้ scatter มาสองตัว ไปได้ครับได้กระบอง
来B A。
ลงมาปลึบพอดีครับห้าตัวสวย <coughs> แต่กี่หมุนแล้วโอ้โหเลยสามหมุนเนี่ย ชิปแล้วไง ชิปแล้วไง อะไรก็ได้เถอะขอสักที โดนโดนมา กระบองว่าไง ออกมาตบกระบองแตกดังโป๊ะเลยนะ ได้ไหม
Really Judah.
โอ้โหยาวไหมยาวไหมจบแล้วครับมันจบแล้วครับนาย ไม่น่ารอดบอกเลย ไม่น่ารอด เฮ้ยโอ้โหแถวโคตรยาวห้าพันสองครับ มาว่าหกพันสี่ ไปทุกคนครับพอดีว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะเจอช็อตแบบนี้นะ <laughs> บวกอีกแล้วครับเป็นโอเตวันนี้สวยงามไหม ไปครับ